กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามอง เมื่อณวัฒน์ อิสรไกรศีล ผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลและมิสแกรนด์ไทยแลนด์ออกมาโพสต์สตอรี่สีส้มผ่านทางอินสตาแกรม โดยระบุว่าหายสงสัยกันหรือยังว่าทำไมถึงไม่เข้าท็อป 5 และอีกโพสต์ระบุว่าคนไม่มี mindset คือตัวคุณไม่มีวุฒิภาวะ ไม่มีความเหมาะสม ไม่รู้กาลเทศะ งานนี้ชาวเน็ตและแฟนนางงามก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นยุวเฟิร์น ยุวพรทรงงาม รองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 หรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้เธอได้มีการไลฟ์สดเคาะ MUT บอกโอปอมง และจับมือนาตาเลีย ซึ่งในไลฟ์สดมีแฟนนางงามถามเธอว่าเคยคิดอยากไปประกวด MUT ไหม โดยยุวเฟิร์นตอบว่าคิดเพราะชอบมากและชอบดูมาก แต่การไปประกวด MUT มันยากมาก ผู้เข้าประกวดและคนมงที่จะถึงฝั่งฝัน มันต้องมี attitude สมอง passion ที่แรงกล้า การแข่งขันที่สูง เดินออกมารู้เลยนี่คือจักรวาล เดินออกมาปุ๊บ มันจะมีสิ่งที่ทำให้เรารู้เลยว่านี่แหละ MUT ส่วนแกรนด์ก็ดีมากสนุกสนาน มันจะแตกต่างจาก MUT และนางงาม MUT หนูรู้จักหมด ติดตามทุกปี ชอบพี่ฟ้าใสมาก หนูเคยเอารูปพี่ฟ้าใสขึ้นปกเฟซบุ๊ก ผู้เข้าประกวด MUT ปีนี้หนูรู้จักเกือบหมดเลยนะ หนูเป็นแฟนนางงาม หนูชอบดู ส่วนแขวนรองเท้าไหม หนูยังไม่อยากตอบเพราะยังชอบการประกวด ส่วนไปเวไหนต่อไหมเป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้หนูยังพูดไม่ได้ มีคนถามว่ากลัวดราม่าไหมเป็น MGT แต่เคาะ MUT เธอบอกว่าหนูมีสิทธิ์พูดได้ทุกเว หนูไม่ได้ไปทำร้ายใคร หนูชอบ หนูก็ดู ส่วนโอปอง่วงจริงไหม ไม่ง่วงค่ะ แต่น้องตื่นเต้น งานนี้ที่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้โพสต์สตอรี่สีส้ม จะหมายถึงยุวเฟิร์นหรือเปล่า ก็ต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวอีกทีจ้า